หลายท่านคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเราใส่แว่นตาไปเพื่ออะไรนะคะ วันนี้ออยจะมาไขข้อสงสัยตรงนี้ให้ทุกคนฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ ออยนะคะ จากร้านแว่นตายูนิสาขามหาชัยนะคะ ทำไมเราต้องใส่แว่นล่ะคะ อันดับแรกเลยนะคะ แว่นสายตาจะช่วยทำให้เรามองเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยจะทำให้เรายิ่งใช้กล้ามเนื้อตานะคะ ให้ทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ทำให้เกิดอาการล้าตาเพลียตาได้นะคะ สองนะคะ แว่นตายังป้องกันแสงสีน้ำเงินที่มาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน และคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ที่เข้าไปทำลายจอประสาทตาค่ะ และป้องกันแสง ยู วี จากแสงแดดนะคะ ฝุ่นละออง และสิ่งแปลกปลอมที่จะปลิวเข้าดวงตานะคะ อย่าลืมใส่แว่นป้องกันไว้นะคะ สามนะคะ ใส่แว่นนะคะยังช่วยเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีมากขึ้น และยังเป็นเหมือนเครื่องประดับชิ้นหนึ่งไปเลยค่ะ หากชอบสาระดีๆจากร้านแว่นตายูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะคะ ออยนะคะจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับดวงตามาแนะนำให้ค่ะ